อ่าขึ้นเรือกันแล้วครับออกสาวๆเชลฟี่กันใหญ่เลยนะ ส้มไม่เห็นนั่งเลย
บอกบ้าง
ก็เห็นแล้วดีแล้ว
นี่ฮะทุกคนไม่ได้กินนานมากอันเนี้ย
ลูกอะไรคะ
ทำมาเรียง
ชำมะเลียง
แต่ก่อนมันชื่อจำเลียงไหม
ใช่ตอนนั้นน่ะกินกินบนต้นนะอย่างอร่อยอ่ะ
ไม่ต้องมาถ่ายด้วยเยวไง
อืม
เยวนาง อะไรนะ
ใส่อะไรมาเนี่ย
แต่ว่าอันนี้ไม่ฝาดเกินแต่มันไม่หวานเนาะ
ลูกเล็กอ่ะ
อืม ลงน้ำมันไม่หวาน ไปแล้วครับสาวๆเราจะขึ้นเรือไปนะครับ ไป ไปทุกคนเดินทางครับ ไปวัดจุฬามณีครับไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ เปิบเปิบ มาแล้ว บรรยากาศ
เย็นจังเลย
ครับสาว
เย็นมากเลยค่ะ
เราไป นั่งเรือคนละห้าสิบบาทนะครับทุกคนมันก็มีแบบคนให้เขาให้เหมา เหมาลำด้วยก็มีสี่ร้อยแต่ว่าเราไปคนละห้าสิบบาทครับ เพราะว่าถ้าเกิดมาไหว้พระท้าวเวสสุวรรณที่จุดวัดจุฬามณีอ่ะ นั่งเรือไปดีกว่าครับ นั่งเรือดีกว่าครับทุกคนรถจะได้ไม่ติดด้วย อ๋อนี่ค่ะ ลุงเขาก็ บอกว่ามีอะไรบ้างทุกคน โอเคโอเคค่ะ
เฮ้ยเหมือนเราอยู่ในอยู่ในหนังเรื่องนี้เลยบุพเพสันนิวาส
โอ้ <laughs> เนี่ยเรือก็มา สวย พามาดู วัดเยอะมากนะคะพูดถึงว่าทุกคนที่อัมพวาเนี่ยวัดเยอะเยอะสมุทรสงคราม บาย เสร็จแล้วครับถึงแล้ว บรรยากาศ
เขาพาเรามากลับเรือ
อุ้ยอยากมีแบบว่าไปทัวร์ห้าวัดเนาะ
ได้
เราก็แบบว่าทัวร์
ของกินเยอะ ตลาดน้ำอัมพวา ท่าเรือมีเยอะทุกคนค่อยๆเดินดู
นั่งนั่งเรือมันได้ feel
เฮ้ยร้านนี้ดารามาเพียบเลย
ที่เรานั่งนั่งเรือมันได้
ดูดิ
feel เหรอขับรถไปไหน
ใช่นั่งเรือได้ feel ดีทุกคน ของกิน อะไร รอเรือเหรอเพื่อน <laughs> ที่รัก นี่ฮะ สวยงามมาก
แต่ว่าแต่ก่อนของเยอะมาก โอ้ยแบบ
ร้อยกว่าปีแล้ว อืม เขาบอกว่าถ้าเกิดเอ่อวันเสาร์ที่คนแน่นกว่านี้อะลงไปครับเลนสามเลนสองข้างทาง อันนี้พี่จะจำกัดความเร็วของเรือด้วยนะครับสิบ จำกัดความเร็วของเรือ จ้านี่ก็เราจะได้มา ตกปลา
เย็นดีอยู่ตกปลาด้วยมีปลาด้วย
โอ้กว้างใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็น อันนี้สวยๆครับ
สวยนะที่ร้านนี่โมบาย
โมบาย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มุมสบาย โฮมสเตย์ที่รัก เป็นโฮมสเตย์มีที่พักด้วยนะ มีที่พักอ่ะให้นอน
ซ้ายมือที่คลองกระดึงนะคลองนี้จะไปตลาดน้ำดำเนินสะดวกได้นะครับ
อ๋อไปเดินแล้วสะดวกได้คนขับเรือก็จะบอกว่าตรงนู้นตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับมีอะไรบ้างทุกคน ก็มีร้านอาหารของกิน โอ้สวยนะที่รักว่ะ ใช่ที่รัก แพลว
สวยอ่ะ
ผัดไทยจานละสองร้อย <laughs> โอ้สวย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  แต่ก็คือน่าสวยน่าดูนะ โรงแรม ชอบไหมครับ ที่พักก็เยอะ
สดชื่นดี
เอามีที่พักเยอะนะ นอน บรรยากาศคน
ที่ที่ที่เรือจอด
อะไรเหรอ
นี่น่ามาตกตู้เหรอ ใต้สะพานอย่างนี้
พาดูบรรยากาศข้างทางนานๆจะลงคลิปทีก็จะลงแบบยาวๆทุกคน บ้านทรงไทยค่ะ
ถูกแล้ว
ยังไม่ใช่ อันนี้วัดอะไร เนี่ยสวยงามทุกคน
เบอร์เข้ามานะครับเบอร์เบอร์อย่ามือไปจับจับมือแล้วนะ
เฮ้ย อันนี้วัดอะไร
เนี่ยถึงแล้วเลย
ในของ
โอเคให้เวลาหนึ่งชั่วโมง แล้วเขาก็จะมารับเราห้าสิบบาทนี้ไปกลับทุกคน
ดีอยู่แล้วนะ
ที่ไหนวัดจุฬามณีเหรอ
ใช่ อันนี้หลังวัด
วัดจุฬามณีอ๋อ ไป
ปิดเวลา
อ๋อ
ตกใจหมดเลยมาถึงก็ปิดโอ้ นะครับ สายมูครับ <laughs> คนเยอะมากไม่ต้องพูดถึงครับ อยู่หลังโบสถ์โอ้โหทุกคน คนเยอะมาก คนตรงนู้น ได้มาแล้วเป็นบุญสาธุสาธุโอ้โหลอตเตอรี่เพียบเลยทุกคน
วันนี้วันอะไร
บรรยากาศฮะ ครับบารมีครับ โอ้
ถ่ายแนวตั้งด้วยถ่ายแนวแนว
คนเยอะมากครับ ร้อนร้อน เดินมาแล้วครับอนุโมทนาสาธุครับ อนุโมทนาบุญ เราสาวๆก็ได้น้ำมาคนละแก้ว
นั่งตรงไหน นั่งที่ใหม่ก็ได้ใช่ไหม
เฮ้ย ที่เดิมก็ได้ ให้ขึ้นก่อนเลยที่เดิมที่เดิม เหตุผลที่สาวๆไปซื้อน้ำมาเพราะค้าหล่อ <laughs> เนี่ยเพื่อนตูนอ่ะ
งานดี
มาก็ขึ้นไปก่อนโอ้เอ็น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 เราเอ็นเองหรือว่า ขึ้นมันเอ็นวะ
ตามหน้าไปเลยครับ
มาครับตอนนี้เรากำลัง ไปกลับไปตลาดกันครับทุกคน เนี่ย เนี่ยสาวๆ ว้ายอิ่มบุญอิ่มบุญมากเลยครับ อุ้ยหอยเชลล์น่ากินมากครับ นะคะออกมาซื้อดีกว่าทุกคน อันนี้เราจะเดินต่อของกินครับไหว้เสร็จ นี่ครับ
ปลาทูเรืองแสงได้ห้อยเรืองแสงได้นะจ๊ะสิบแถมหนึ่งเลยจ้า
อะไรครับนี่
สิบบาทยี่สิบบาท
ที่รักเอาดีที่รัก เอาไปติดหัว <laughs> ของกินทุกคนทอดมันเยอะเยอะ ทอดมันเฉาก๊วย
ตัวใหญ่
แบบตัวที่ไม่มีกิฟก็มีนะ
อุ้ยที่รักขี้
อ๋อไม่มีกิฟต์เหรอคะ
ที่รัก
ราคาเดียวกันยี่สิบห้าบาท
ที่รักขี้ เป็นของฟงของฝากโอ้โห อุ้ยอันนี้สตรอเบอรี่เชื่อมนะครับเคลือบแก้ว
สตรอเบอรี่ไหมครับพี่
อันมา เดี๋ยวครับแป๊บนึง ไหนล่ะ
สตรอเบอรี่ไหมครับ
สตรอเบอรี่เคลือบแก้วทุกคน นี่นี่เอาอันหนึ่งครับ
ใส่ถุงไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้แฟนมาถือจะ
โอเคครับผม
นี่ แล้วเราเขารู้แล้วว่าเต็งอยากกิน <laughs> เอากี่อัน
อันเท่าไหร่คะ
ยี่สิบ
กินไหมกินกัน เอาคนละอันดีกว่า
เออ คนละอันกับสาวๆนุ่นครับ ถือกินเลยเออ เอาเต็ง เอาหยิบเลยน้องแพรว่าไหน
แข็ง
ตอนสามสิบครับเดี๋ยวผมดึงให้ครับพี่ชี้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเอาไหนเอาไหนพี่เขาดึงให้
พี่เอาไม้ไหน
ลูกเอาลูก
เอาไม้นี้ค่ะ นี่อะไร
อือหือ
เอาอันที่ไม่แข็ง
อุ้ยนี่แหละเขาอยากกินนานมาก
แข็งหมดครับ
อ่าน้องแพรชิมให้
ว่าสิ
จับทั้ง
ดู
เฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้ไงเพราะว่า
ลูกนะพี่ ไม่แข็ง จับ
อืม
ถ่ายรูปดิ
หนึ่งอ่ะไป โอเค
อร่อยอ่ะ
ไป
เฮ้ยเอาถ่ายรูปยัง
อ่ะ หนึ
มาถ่ายที่ร้านห่น้าร้านนี่ค่ะเดี๋ยว
ง ไป อืมเพราะพี่ก็ทำแบบง่ายๆเลยเนาะเขาจิ้ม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 อยู่ นะครับผม
ไหน
ชุดไทย อากาศอากาศอย่างนี้ใส่ชุดไทยไม่ไหวเลยครับผม <laughs> สตรอเบอรี่เคลือบแก้วรสชาติเป็นไงคะน้องแพรว
แล้วก็สตรอเบอรี่อะค่ะแล้วก็มีน้ำแข็ง
<laughs>
แล้วมันก็เป็นน้ำ
จ้า
จาน
เฮ้ยเรียกขนม อ่า บรรยากาศครับพอมีของฝากนี่ไงอันนี้อร่อยนะเนี่ยมะพร้าวแก้วทุกคน ซื้อไปฝากป้าดีกว่า อืม ของกินเยอะแยะเลยห่อหมก เมี่ยงคำคำ เสื้อก็มีขายครับ อืมของกินทุกคน อืมฮึฮึ
ถ่ายได้ใช่ไหม
<laughs> เต้จ่ายให้หน่อยไม้หนึ่ง
ที่รัก
จ่ายให้หน่อย แล้ว
เอ็นดูอะ
จ่ายให้หน่อยไม้หนึ่งสิบบาท
เท่าไหร่คะ
สิบบาท
โอ้ยมันเมี่ยงแบบทำแบบนี้ด้วย
มามา มาครับถือมาโอเค มาครับมา อันหนึ่งถ้าเต็ง อือหือ
ไม่ต้องถามเขาบอกว่ามันละลายไหม ถ้าจะซื้อไปกิน
อืม
ยังไงคะ
นั่นดิให้ส้มชิมอันหนึ่ง
พี่ส้มเอาไหมคนละอัน
คนละอันคนละอัน นี่ฮะ ของกงของกินเยอะทุกคน อุ้ย น่ารักไม่กล้ากินน่ารักเกิน <laughs> นี่ก็จะมีแบบว่าขนมเบื้องที่เราให้ไปบีบเองครับ ของขายเยอะแยะไปหมดครับทุกคน มะยมเชื่อม สามถุงร้อย โอ้แซลมอนย่างทุกคน ลูกจะ ของกินแบบว่าแปลกๆก็เยอะนะครับทุกคน แบบว่าขนมของกินโบราณโบราณอย่างนี้ อืม กินขนมเลยสมัยเด็กๆโอ้อุ๊ยตูนชอบกินอันนี้มากเลยตอนเด็กๆอ่ะ <laughs> ขนมไข่ ขนมไข่เต่าไข่ไข่ เนี่ย อันนี้เมื่อก่อนมันจะแถมที่ติดเล็บ
สิบบาทนะจ๊ะเอานี่เลยใส่นี่เลยดีกว่า
ครับ มันจะติดลงติดเล็บนี่ขนมไม้ทุกคน ปึ๊บอันไหนอีก ความทรงจำวัยเด็กของเรา เอ่อ อันนี้ ที่มันปอแปะปอแปะหรือเปล่า นี่นะจิ้มกินอร่อยอร่อยอ่ะ
วางอยู่เอาอะไรไป
โอ้ร้อนมากทุกคนอันนี้
เออวางให้เลยจะเอาอะไรไป
อันนี้ตอนเด็กอร่อยมาก
ไหนไหน
ไปเมืองนอกมาหรอวะ
เอาไหน
อันนี้เท่าไหร่ลุง
สิบบาทจ้ะ
เอาแค่นี้แหละสองอัน
เอาไหนไปเลือกดูเอาไป
ได้เลยจ้ะ
เป็นเท่าไหร่ครับ
เนี่ยยี่สิบบาท
โอเค เอาสองอันพอ อืม
อ่า ขอบคุณครับ
ครับสาวๆไปเดินกันทุกคนอุ้ยตุ๊กตากระดาษ สมัยนี้เขาเขาเล่นกันแล้วเนาะทุกคนเนาะ อืม ของของเล่น ขนมไข่ โอ้กล้องมัวมัวแบตตรงก็จะหมดหาที่ชาร์จกัน หอยทอดผัดไทย โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับตรงไปกับที่มากครับผมสวัสดีครับ